ตอนนี้ผมใช้แบต 72 โวลต์อยู่นะครับ ก็มีแบตทั้งหมด 6 ลูกนะครับ อันนี้ 3 ข้างล่างอีก 3 นะครับ มีคนถามเข้ามาว่าชาร์จยังไงนะครับ วิธีชาร์จของผมนะครับ ผมไม่มีที่ชาร์จ 72 โวลต์นะครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้ครับ ถอดขั้วนี้ออกมานะครับ ขั้วนี้จะเป็นหางปลาแบบนี้นะครับ อันนี้คือลูกที่ 4 นะครับ อันนี้คือลูกที่ 5 ลูกที่ 6 ให้เราถอดลูกที่ 4 ออกมานะครับคราวนี้เราก็จะแยกเป็น 2 ชุดแล้วครับ ชุดนี้ก็คือ 2 ลูก 24 โวลต์ ชุดนี้คือ 48 โวลต์นะครับ 1 แล้วก็อีก 3 ลูกด้านล่างนะครับ คราวนี้เราก็สามารถแยกชาร์จทีละชุดได้แล้วนะครับ โดยผมจะชาร์จ 48 โวลต์กับ charger ตัวเดิมตัวนี้นะครับ ผมใช้วิธีบ้านๆเลยครับ นำสายไฟนะครับทำเป็นขั้วเสียบเข้าไปครับ แล้วก็นำขั้วลบ ไปหนีบกับ ลูกแรกนะครับ ลูกแรกที่ขั้วลบ ขั้วบวกนะครับ ไปหนีบที่ตรงปลายนี้ก็ได้นะครับ หรือหนีบที่ตรงขั้วนี้ก็ได้ครับ แต่ผมจะหนีบตรงขั้วนะครับ มันแน่นดีครับ ส่วน 2 ลูกนี้นะครับ ก็คือ 24 โวลต์ ผมจะใช้ที่ชาร์จตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ ขั้วลบก็หนีบที่ตรงนี้นะครับ ขั้วบวก คีบตรงนี้ครับ นี่เปิดเครื่องดูนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะคำนวณเป็น 24 โวลต์นะครับ แล้วก็จะเริ่มทำการชาร์จครับ แล้วก็หม้อแปลงเดิมที่มากับรถนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นไฟแดงอยู่ครับ แค่นี้ครับ ก็เป็นการแยกชาร์จนะครับ ระหว่าง 48 โวลต์และ 24 โวลต์ครับ เพียงแค่เราถอดขั้วมาอันเดียวนะครับ เราก็สามารถแยกชาร์จได้เลย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อที่ชาร์จ 72 โวลต์นะครับ หรือถ้าใครมีที่ชาร์จ 12 โวลต์นะครับ ก็สามารถชาร์จทีละลูกได้ครับ ก็แยกชาร์จเอา 48 โวลต์ แล้วก็ 12 โวลต์ 12 โวลต์ก็ได้นะครับ โดยถอดขั้วนี้ออกขั้วหนึ่งครับ แค่นี้นะครับสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ตะกั่ว 72 โวลต์ครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อ 72 โวลต์นะครับ มีคนสงสัยว่าถ้าใช้กับแบตเตอรี่ 48 โวลต์จะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าล้อ 72 โวลต์ก็ต้องการแรงไฟที่ 72 โวลต์ถึงจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราไปใช้ไฟที่ต่ำกว่านะครับ แน่นอนมอเตอร์ทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการพิสูจน์กันนะครับว่าถ้าใช้ไฟต่ำกว่า 72 โวลต์มอเตอร์จะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ไปดูกันครับโดยผมจะทำการทดสอบทั้งไฟ 60 โวลต์และ 48 โวลต์นะครับ ตอนนี้เป็นแบต 6 ลูกอยู่ที่ 72 โวลต์นะครับ ผมจะทดสอบให้ดูนะครับว่าที่ 72 โวลต์มอเตอร์จะหมุนเร็วประมาณไหนนะครับ เพื่อไม่ให้แรงเกินไปนะครับ ผมจะขอทดสอบที่เกียร์ 1 นะครับ ตอนนี้บิดสุดอยู่นะครับ ได้เท่านี้ครับ ตอนนี้ใช้กล่อง G72130E อยู่นะครับ ต่อไปผมจะลดให้เหลือ 60 โวลต์นะครับ เรามาทดสอบที่เกียร์1เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้บิดสุดแล้วนะครับเห็นไหมครับว่ามอเตอร์หมุนช้าลงครับช้าลงกว่าตอน72โวลต์นะครับ ต่อไปเราจะทำการลดลงให้เหลือ48โวลต์นะครับ ตอนนี้ไฟอยู่ที่48โวลต์นะครับทดสอบที่เกียร์1นะครับ บิดสุดแล้วครับ ได้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเกียร์3เลยนะครับ เกียร์3บิดสุดครับ บิดสุดได้อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าวิ่งจริงผมว่าน่าจะอยู่ราวๆประมาณสักแค่20กว่าเท่านั้นนะครับ สรุปการทดสอบในครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะใช้ล้อที่มีกำลังไฟสูงๆนะครับอย่างเช่นล้อ72โวลต์แต่ว่าเราไปใช้แบตเตอรี่ที่มีกำลังไฟต่ำกว่านะครับเช่น48โวลต์ก็ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นเลยนะครับหรือว่าเราจะใช้แบตเตอรี่กำลังไฟสูงๆนะครับเช่นแบต72โวลต์แต่ว่าใช้ล้อแค่48โวลต์รถแรงขึ้นจริงครับแต่ว่ามอเตอร์จะทำงานหนักเกินไปนะครับทำให้เกิดความร้อนสูงนะครับอาจจะเสียหายได้หรืออาจจะไหม้ได้เลยนะครับรวมทั้งเรื่องของกล่องนะครับถ้าเราใช้แบตเตอรี่48โวลต์แต่ว่าใช้กล่องแรงๆครับ60ถึง72โวลต์แล้วก็ใช้มอเตอร์เดิมๆ48โวลต์นะครับรถจะแรงขึ้นหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่แรงขึ้นเลยนะครับเพราะว่ากล่องต้องการไฟสูงนะครับแต่ไม่สามารถดึงไฟจากแบตเตอรี่ได้เพียงพอนะครับก็เลยไม่สามารถจ่ายไฟไปที่มอเตอร์ได้อย่างเต็มที่ครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่กล่องและล้อทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันหมดนะครับเพื่อให้รถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ